เปิดสถิติครบ สิบสาม ใบแดงคริสเตียโน่ โรนัลโด้ตลอดอาชีพ ใบไหนนาทีเท่าไหร่ โดนกับทีมใดบ้าง คริสเตียโน่ โรนัลโด้ครับสร้างอีกหนึ่งเหตุการณ์บนเส้นทางระดับตำนาน หลังโดนใบแดงครั้งที่ สิบสาม ของอาชีพในเกมโปรตุเกสแพ้ไอร์แลนด์ ศูนย์ประตูต่อ สอง ในศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ซึ่งใบแดงล่าสุดเกิดขึ้นในนาทีที่ ห้าสิบแปด จากจังหวะที่ศอกใส่ดาราโอเช ก่อนที่ วี เอ อาร์ ยืนยันเจตนารุนแรงถือเป็นใบแดงแรกของเขาในทีมชาติจากการลงเล่น สองร้อยยี่สิบหก นัด โดยรายชื่อใบแดงสำคัญตลอดอาชีพครับ ใบแรกครับเป็นเกมที่แอสตันวิลล่าเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนาทีที่ แปดสิบห้า ในปี สองพันสี่ จากนั้นใบที่ สอง ใบที่ สาม ใบที่ สี่ ครับ เป็นสมัยที่อยู่กับทีมปีศาจแดงครับในปี สองพันหก สองพันเจ็ด และ สองพันแปด ใบที่ ห้า ถึงใบที่ สิบ ครับ ตอนนั้นอยู่กับราชันชุดขาวครับ โดนต่อเนื่องระหว่างปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบเจ็ด รวม หก ครั้งครับ ในเกมกับอัลเมเรีย มาลากา แอตเลติโกมาดริด และบาร์เซโลนา ใบที่ สิบเอ็ด ครับ เป็นตอนที่อยู่กับยูเวนตุสพบกับบาเลนเซียครับ ในปี สองพันสิบแปด อีกครั้งหนึ่งครับ ใบที่ สิบสอง เป็นวันที่อัลฮิลาลเจอกับอัลนัสเซอร์ครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ และใบล่าสุดในเกมที่พบกับไอร์แลนด์เนี่ยนะครับ ทำให้ตลอดเส้นทางกว่า ยี่สิบ ปีครับ โรนัลโดสะสมใบแดงรวม สิบสาม ครั้ง ทั้งกับสโมสรและทีมชาติ โดนมากที่สุดก็คือตอนอยู่กับเรอัลมาดริดถึง หก ครั้งครับ รองลงมาก็กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่ ครั้ง ส่วนที่ยูเวนตุส อัลนาเซอร์และทีมชาติโปรตุเกสนั้นทำไปทีมละครั้ง สถิตินี้ก็สะท้อนให้เห็นครับ แม้โรนัลโดจะโด่งดังเรื่องวินัยและความเป็นมือ